สบายดียามแลงพี่น้อง ป้าโถเนาะ เมาเป็นเมา คุ้มใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง คุ้มใหญ่ขนาดเลย อันนี้คือยังบ่ได้ขุดพอเด้อพี่น้อง แค่ขุดหมาน้ำไว้ซื่อมันแข็ง
สบายดีพี่น้อง มีแฮงสิสบายดีเลยพี่น้อง เพ่งยังไงมัน
บัดเฮาต่อเฮือนครัวนี่มันสิอีกจักต้นจ้ะ
มีหกต้น
หกต้นวะ คือสิหก
ห้องละ 4 เมตร
เฮือนครัวกับห้องน้ำเนาะ อยู่ในเฮือนใหญ่มันบ่ได้ห้องน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ย มัน ห้องน้ำมันต้องพอดีอยู่วางหั้น เฮ็ดห้องน้ำ ตะเว็นสิตกดินนะ
ประตูย้ายออกมา
ใครเนี่ย แต่มันว่ามันใกล้ประตูอันนี้แล้วเนาะ ประตูอยู่นี่ นี่เฮาบ่ทันเฮ็ดก็ดิ ย้วยออกมาใส่นี่ก็ฮอด เออ ก็ย้วยลงมานี่เลยก็เข้าห้องน้ำ บ่ได้ไกลปานใด ก็ไคแน่ ซ้ำเฮาขุดห้องน้ำเนาะ เพราะว่ามันต้องได้ขุดเด้พี่น้อง ขุดห้องน้ำอีก
โอ้ย ซ้ำเฮ็ด
ซ้ำเฮ็ดบ่ <laughs> คือจักว่าพี่น้อง แต่เฮ็ดเฮือนส่ำนี้เสาก็บ่ทันตั้งขึ้น สิตรวจสอบกันแล้วได้นี่นะ <laughs> รวยผิดปกติว่าซั่น <laughs> สิบ่จักแนวสิว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายคนก็หลายเว้าจังว่า เสาก็บ่ทันแต่ตั้ง หากะขุดเนาะพี่น้อง โอ้ย จะสิมาตรวจสอบเอาหยังพี่น้องเอ้ย เงินหลักพันหลักหมื่น ตรวจก็สิเสียใจหั้นแหละ ตรวจก็ดีเนาะ คันเอาป้ายุกิเพิ่นผู้ซอยเฮา เพิ่นก็บริสุทธิ์ผุดผ่องกะด้อ เพิ่นก็เฮ็ดงานคือกัน ผู้เพิ่นติดตามมาเพิ่นก็ฮู้เนาะ เพิ่นก็เข้าไปตอบไปหยังให้อยู่ ก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ป้ายูกิเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย ซาน้ำหนากะลาหัวจอกหั่นน่ะบ่ เสากลางย่างน่ะก็ยังสั่งมาจะมาจักปีแหละ คันแนวมันเปื่อยมันก็เปื่อยแหละยังว่า บ่จักผู้สิตรวจสอบก็ปานนี้พี่น้อง อันเสาบ่ทันตั้งขึ้นนี่ก็ <laughs> แต่อยากหัวเนาะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดก็จักยามใดสิแล้ว เอาพังแต่เฮาเว้านี่กว่าพี่น้องเอ้ย มันสิแล้วปีเดียวก็ยังว่า ค่อยเฮ็ดค่อยเก็บค่อยกำไป เฮ็ดตื่มกันกับป้าอีนางพี่น้อง ห่วย แม่นหยังอะนะ <coughs> เมื่อยบ่พ่อเฒ่า <coughs> เมื่อยบ่ สมใจแล้วบ่ ผู้ถามเธอบ่ได้สิขุดขุม บ่ได้สิขุดขุมน่ะ <laughs> เมื่อยอยู่แล้วอะ <laughs>
มื้ออื่นเพิ่นก็พากันแล้วเบิดแหละ
เก่ง เก่ง เก่ง
คือบ่เห็นถือมือ เสื้ออาหารคือบ่เห็นถือมือ
ลืมเลย
แม่นหยังนี่คือเฮียงกันนะ
ฮะ
คือเฮียงกันน่ะ
สี่เสานี่ มันเป็นมูดของมัน เฮาอยากถามเขาเจ้าว่าบ่เอาจักเสาหนึ่งได้บ่ ยังว่า มันเป็นมูดของมัน สี่เสาเฮียงกันนะ มูดของเฮือนหลังน่ะได้นะ หากเฮาก็คิดอยู่ว่าคันบ่เอาจักเสาหนึ่งนี่มันสิเป็นหยังบ่ หั้นแบบเฮาบ่เอาตามมูดของเขาเบิดกูอย่างหั้นนะ
บ่เอาสองเสานี่บ่
เออ
มันก็เป็นเฮือนโลกซื่อๆ เฮาก็บ่แอ้ม บ่แอ้ม
บ่แอ้มแนวใด
ว่าแอ้มแต่ทางนอกแล้วก็บ่ขัน
ทางในบ่ได้ขันและมีแต่มาทางนอกนี่ มีแต่ออกมาทางนอกนี่
3 6 9 12 9 12 13 14 15
มูดทรงมันยังว่านี่ มันมามีสองเสาอยู่ในนี่เฮียงกันนะ ที่เฮาว่าเสาซอกแซกนะ นี่นะ ในวิดีโอมันก็มี จักเอาเบิ่งก้อยนั่นนี่ มูดมันนะ
เออ มันอันนั้นอยู่บ่ ห้องนั่นห้องน้ำตื้น น้ำว่าอันนั้นอันนี้มันไหลไปเสื่อมไป
มันอันมูดซอกแซก เฮายังว่าซอก มัน 16 ต้นนะ 16 นำซอกแซกตัวนี้แหละ
เบิ่งค่ะ
เสาติดกันนี่สองเสานี่ เฮาอยากถามพ่อใหญ่นะอยู่ว่า คันบ่เอาเสาต้นใดต้นหนึ่งในนี่ มันสิเป็นหยังบ่ นี่เด้นี่ เด้นี่ ห้องตัวเดียวไปนี่เห็นบ่นี่นะ สองเสานะ ห้องตัวผู้ แม่พัดกายมาแล้วเบิ่ง เฮาสิเอาคลิปเดียววะ ถ่ายอยู่นะ
คลิปจึ้ง
เฮาถ่ายอยู่
อันนี้ก็มาต่อกันอันนี้เนาะ
นี่เด้ นี่ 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 นี่เด้ นี่ เห็นบ่นี่ นี่เด้นี่
นั่นนี่ก็นั่นนี่
เออ ข้างนี้คือกัน นี่เด้ นี่นะนี่ สองเสามันมาเฮียงกันน่ะ บ่ฮู้ว่ามูดแนวใดหาหยังวะ คันบ่
ผู้เขาจะไปเบิ่ง
เออ คันบ่เอาจักต้นหนึ่งสิเป็นหยังบ่ เฮาหยังวะ ผัดเขาเจ้าเพราะว่าย้านมันเป็นมูดของมัน เพราะว่า
ย้านมันบ่งาม
เออ ย้านมันบ่คือของเขา ก็ย้านมันบ่หมั้นบ่อิหยังแล้ว จักอิหยังแล้วบ่จัก เฮาก็เด้ ไปเบิ่งก็เบิ่งซื่อๆ แหล้วเนาะ เฮาคนเฮ็ดบ่เป็นเฮ้ย อีพ่อกับเสี่ยวเพิ่นไปเบิ่งพี่น้อง เสี่ยวน่ะก็บ่แม่นเสี่ยวอันธรรมดาเด้พี่น้อง ลาวก็เป็นช่างคือกัน นักออกแบบเฮือนออกแบบซานคือกันพี่น้อง ผู้ลาวมาเฮ็ดให้เช้านี่นะ
แม่ว่าเฮือนกันเนี่ยนี่แหละเนี่ย ก็เบิ่งตีนี่แหละเนี่ย ตีไม้เนี่ย มาเฮือนกับข้างนั่นก็ว่า
มองได้ตัวออกไปข้างนึงนะ ตัวนั้นนะ ศอกออกไปอีกหน่อยหนึ่ง แบบเป็นแหวกออกไปประมาณจะขาศอกนี่แหละ
โอ้ย เขาเฮ็ดตีนแอว ขันแอว
เออ
แอวเป็นขัน
อันนี้กระโจมหนามันพี่น้อง มื้อตั้งเสาเฮือนนะวันที่ 27 พี่น้อง ออกใหม่ค่ำ 1 พี่น้องเอ้ย ตั้งเสาเฮือนเฮานี่ ยกเสานี่ เฮ็ดไว้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้มันพออยู่พอเซาแหละ หลังน้อยตัวนั้นก็แม่นอยู่พี่น้อง มันพอดีกระเทิน อันนี้ก็เฮ็ดไว้ให้มันพออยู่พอเซา เฮ็ดไว้มันก็บ่ได้เน่าบ่ได้เปื่อย อยู่แต่พ้องเส้นลูกเส้นหลาน อีกอย่างเฮาก็บ่เห็นอนาคตเนาะพี่น้อง ส่องบ่ได้เห็นอนาคตได้ มีแต่เฮ็ดทุกมื้อนี้ให้ดีที่สุดเนาะ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะ ว่าอัน บ่แม่นคอมเมนต์ฮ้ายคอมเมนต์หยังดอกพี่น้อง คอมเมนต์นั้น เพิ่นก็มาคอมเมนต์ดีนี่ละพี่น้อง ก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง เฮาส่องบ่เห็นอนาคตเนาะ เพิ่นอาจสิเขียนว่าเรื่องมูลเรื่องมั่งแหละพี่น้อง สาวสุยก็เป็นแค่หลาน คิดถูกแล้ว เรื่องนี้ที่ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายทีหลัง มีเงินก็ซื้อที่นาไว้ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน เพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นว่าเฮาแบบเฮาก็เป็นแค่หลานหั้นเด้พี่น้อง หลานแม่เงิงหั้นนะ ก็แม่นอยู่พี่น้อง อีกอย่างพ่อแม่เฮาก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเนาะ มีป้าน้องยูกิเพิ่นมาดึงมาจ่อง ໃຫ້ພໍມີກິນມີໃຊ້ ຄືລົດເນາະ ເພິ່ນກະຊື້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ລົດໄຖເຮົາຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ເຮົາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມາດຶງມາຈ່ອງຂຶ້ນ ມີພໍເຮັດກະເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາສ່ອງບໍ່ເຫັນອະນາຄົດພີ່ນ້ອງ ອະນາຄົດຂ້າງໜ້າຊິເປັນຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ດອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມີເຮືອນເຮົາແລ້ວກໍໄຄແນ່. ຄຳວ່າອະນາຄົດນີ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ອະນາຄົດວັນຂ້າງໜ້າ ຄືວັນທີ່ບໍ່ມີພໍ່ໃຫຍ່ພາມກັບແມ່ໃຫຍ່ເງິງພີ່ນ້ອງ. ຄຳວ່າອະນາຄົດນະ ເຮົາເຮັດໄວ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເສຍຫາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເປັນຂອງເຮົາຫັ້ນເນາະ ເຮັດໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ໄວ້ຢູ່ໄວ້ເຊົາພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮັດໄປບືນໄປພີ່ນ້ອງ ຮອດຍາມແລ້ວມັນຫາກຊິແລ້ວ. ຄົນເຮົາແຕ່ລະຄົນອາຍຸບໍ່ຮອດ 100 ປີຈັກຄົນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເຮັດໄປ ບືນໄປ ແລ້ວຍາມໃດກໍຍາມນັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນຜູ້ຄິດວ່າຊິຕວດສອບຕວດແສບອີ່ຫຍັງນະ <laughs> ບໍ່ຕວດສອບບໍ່ຕວດແສບດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ຕວດດອກ. ຍາມນາກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້ານ້ອງຢູກິເພິ່ນຊອຍ ອັນນີ້ກໍດີ ເພິ່ນກໍເຮັດການເຮັດງານຫັ້ນແລ້ວ. ມາຕວດສອບເອົາຫຍັງເນາະ. ເສົາກໍຍັງບໍ່ທັນລະໄດ້ຕັ້ງຊ້ຳ <laughs> ຫາກະຂຸດຫຼຸມ. <laughs> ວ່າພື້ນວ່າເຮັດກະເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເຮັດຮອດໃສ ແບບຈັກປີຈັ່ງຊິແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມີຈຸດໝາຍວ່າຕ້ອງແລ້ວປີນັ້ນປີນີ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຕາມງົບປະມານເຮັດໄປເນາະ. ຄັນໂຕເຮົາເອງກໍບໍ່ໄດ້ລ່ຳໄດ້ລວຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນໃຜຕິດຕາມກໍຊິຮູ້ຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ຄັນໃຜຕິດຕາມຕັ້ງແຕ່ເຮົາເລີ່ມເຮັດຊ່ອງມາໃໝ່ໆ ກໍຊິຮູ້ເນາະ ຄັນຜູ້ບໍ່ຮູ້ຈັກກໍຊິເວົ້າມົ້ວຊັ້ວໄປຫັ້ນແຫຼະ ຄັນໃຜຕິດຕາມເພິ່ນກໍຊິຮູ້.
โช โช
ไปขึ้นที่เงินติดทง 20,000 กีบ เบิดตนเบิดโต ที่กระดกจนจะตายแต่ละมื้อ
ไข่มื้อละหน่วยบ่ ห่อใส่ห่อข้าวไปกิน
เบิดลูนเบิดลงมาแล้วบ่ลูกเด้อ อร่อย
อีหลีได้พ่อเฒ่า ไปคู่มื้อมันสิได้อยู่ มาหาขี้ซี่ ผัดว่าหาการมาตั้งเสาขึ้น สิเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ อันแบบ <laughs> เพราะว่ารวยผิดปกติล่ะ <laughs> โอ้ย สิเป็นตาอยากหัว จักสิเป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็คือเฮาเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังนี้กะ คันลูกชายแม่ยายเงิงเพิ่นออกมา เพิ่นเป็นครอบเป็นครัวกับลูกกับเมียเพิ่น เพิ่นก็ขึ้นอยู่พี่น้อง คันสิเอิ้นเฮือนหลังนี้มันก็เป็นเฮือนกกเฮือนเค้าเนาะ ก็อยู่นำกันหั้นละพี่น้อง หากะ อยู่นำกันกินนำกันคือเก่าหั้นละ อันนี้เพิ่นก็อยากเฮ็ดไว้ให้หลานเพิ่น น้องยูกิพี่น้อง บ้านน้องยูกิได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ เฮาก็เบาใจนะพู้นแหละ นอนอยู่หลังเก่าเฮาพู้นแหละ เพิ่นเขาใหญ่มากก็ขึ้นมานอนแล้วนี่ เฮาก็พู้นแหละพู้น อยู่หลังน้อยเฮาพู้นแหละพี่น้อง
เฮ็ดไป
ปีนี้บ่แม่นว่าสิได้ตั้งแต่อ้อแอวซะบ่ ก่อตั้งขึ้นแล้วก็ก่อแอวแล้วนี่ เฮาก็ได้ลงไปปากเซแล้วพี่น้อง เฮาก็ลงไปนำรถนำรางเฮาแหละ มันสิได้แต่แอวมันนั่นแหละพี่น้อง คันบ่กลับขึ้นมาดำไฮ่ดำนาแล้ว จั่งสิได้มาก่อสานต่อ ปีนี้นี่ย้านได้แต่ยกเสาแล้วก็กับก่อแอวเท่านั้นเด้อ ก่อแอวเมี้ยนเท่านั้นเด้อ ปีนี้นะ
ดีแล้ว ให้พ่อเฒ่ามาแก่ดินใส่ <laughs> ขุดเอาอยู่พุ้นแหละ หน้าแม่เฒ่าใส่ มื้อละสองรถ มื้อละรถ แม่
อิหยัง
คันบ่เอารถไถออก มันตาย ออกบ่ได้แล้วจักหน่อย
ม้างอันนี้แล้ว แล้วจั่งเอารถไถออก คันซั่นออกบ่ได้อีหลีเด้อค่ะ คันบ่ตัด ถอดคอและถอดหัว ถอดหัว เอาพี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้แหละพี่น้อง กะเนาะพี่น้อง ได้เฮ็ดเฮือนจั่งซี้กะอยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีนำหั้นแหละพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เป็นจั่งใดกะถ้าเบิ่งเนาะ ติดตามชมไปยาวๆ